ครับวันนี้ เรามาดูวิธีการถอดตู้แอร์นะครับ ของโตโยต้าอัลติสปี 12 ครับวันนี้เราจะมาถอดตู้แอร์ออกมาล้างกันนะครับ ออกมาดู ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปถอดบล็อกวาล์วแอร์นะครับ ตรงวาล์วบล็อกนะครับตรงหน้าเครื่องนะครับที่จะมีท่อ แอร์นะครับท่อเล็กท่อใหญ่เชื่อมต่อมาจากไอชุดหน้าคอมนะครับต้องถอดตัวนั้นนะครับก่อนนะครับ ผมก็ได้สอนวิธีการถอด วาล์วแอร์แล้วครับตรงวาล์วบล็อกครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาห้องโดยสารมารื้อกันนะครับ ถามว่าต้องรื้ออะไรบ้างส่วนประกอบมันจะมีชิ้นส่วนนะครับ ตัวนี้ผมรื้อส่วนประกอบของ ที่มันติดกับตู้แอร์นะครับเดี๋ยว ถ้าจะถ่ายทำตั้งแต่ตอนแรกก็น่าจะยุ่งยากหน่อยเพราะว่าทำงานคนเดียวด้วยแล้วก็อีกอย่างข้างในบ้านมืดนะครับ ก่อนอื่นเราก็ก้มถอดตรง blower แอร์ออกก่อนนะครับ เนี่ยถ้ามุดใต้ท้องก็จะเห็น blower แอร์นะครับ ตัวนี้ผมก็เคยสอนวิธีเปลี่ยน blower แอร์แล้วก็มีน็อตยึดอยู่นะครับเป็นน็อตยึดอยู่3ตัวถอดเสร็จถอดปลั๊กดึงออกครับ ดึงออกเลย ฮะ ตัวนี้แหละเขาเรียกพัดลมแอร์ blower แอร์ถอดออกเสร็จ ส่วนประกอบต่อไปก็ ตัวนี้จะมี ไอตัวกิ๊บล็อกอยู่นะครับด้านข้างแล้วก็มีน็อตยึดอยู่นะครับตามรอบๆนี้ครับแกะให้หมดนะครับน็อตยึดอยู่ มีจุดไหนก็แกะออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเอาแกะกิ๊บล็อกออกนะครับด้านข้างนะครับมีอยู่4จุดครับถ้าด้านในคอนโซล ตรงทางหน้าเครื่องจะลึกหน่อยแล้วก็ใช้วิธีมือล้วงเอานะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะติดตรงไอ เป็นตัวคอยเย็นแอร์นะครับด้านข้างนี่ด้านข้างตรงมือชี้นะฮะมีน็อตยึดอยู่นะครับประมาณ2ตัวหรือ3ตัวเนี่ยตัวนี้นะ มุมนี้กับมุมนี้นะครับยึดออกแล้วก็แกะออกนะครับ ส่วนประกอบที่2ก็รื้อออกมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีกิ๊บล็อกอยู่ กิ๊บล็อกอยู่นี้4ตัว ตัวด้านในเนี่ยจะยากหน่อยต้องใช้มือล้วงงัดออกนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีน็อตยึดอยู่ พอยึดออกเสร็จ ฝั่งนี้จะอยู่ท่อนข้างบนนะครับ ท่อนข้างบนก็คือ ตัวนี้ก็จะมีตัวยึดใส่ ตัวนี้จะใส่กรองแอร์นะครับกรองอากาศ ดังนั้นเราก็ต้องแกะน็อตอีกนะครับค่อนข้างจะรื้อหลายขั้นตอนหน่อยเพราะว่าไม่งั้นออกมาเป็น อันใหญ่ๆทีเดียวมันออกมาไม่ไหวครับมันแคบมีน็อตยึดอยู่เห็นไหมฮะตัวนี้ด้านหลังนี่แล้วนี้ยึดออก แล้วก็ แงะออกนะครับดึงออกมานี่หลุดออกมาชิ้นต่อไป ส่วนด้านข้างนี้ก็มีน็อตยึดอยู่ ตัวนี้เราก็แกะออกแล้วปุ๊บหลังจากนั้น ตัวนี้เป็นท่อนบนนะครับเห็นไหมในเครื่อง ท่อนบนจะอยู่ข้างบนจะมีน็อตยึดอยู่เหมือนกัน เห็นไหมน็อตยึดอยู่ ตัวนี้ก็มีน็อตยึดอยู่เหมือนกันเนี่ยหัวน็อตยึดอยู่ มีกี่ตัวก็แกะออกหมดเลย ดึงออกพอดึงออกมันก็จะโล่งอย่างเงี้ยเห็นไหมครับโล่งเลย ตัวนี้แกะออกแล้ว ตอนนี้ห้องโดยสารข้างในเราก็จะเป็นอุโมงค์โล่งอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับมีน็อตตัวไหนยึดอยู่แกะออกให้หมดนะครับ ส่วนกล่องฟิวนี้ ถ้ามันเกะกะนะครับถ้ามันแคบ เราก็แกะหัวน็อตออกนะครับเห็นไหมมีหัวน็อตยึดกล่องฟิวอยู่ นี่ผมแกะออกแล้วเพื่อจะให้ขยับขยายเวลาเราโยกไอ้ตู้แอร์ไอ้ส่วนประกอบตู้แอร์มันจะได้ขยับมันจะโยกได้นะครับเขย่าได้แล้วก็หลุดได้ หลังจากนั้น ต่อไปนะครับเราก็ทำการ คอนโซลพวกนี้มันจะ ถามว่ามันจะปิดบังนะครับ มันจะแคบหน่อยเผื่อเราต้องล้วงต้องอะไรเราก็จะจัดการนะครับยึด คอนโซลตรงคันเกียร์นะครับนี่ แล้วก็คลายน็อตเลยรุ่นนี้จะมีอยู่ตรงนี้ตรงไอ้คอนโซลเนี่ยมีน็อตยึดอยู่4ตัวมั้งเนี่ยตรงไอ้เก๊ะเนี่ย น็อตเบอร์10นะดึงออกแล้วก็ดึงถอยหลังมามันจะอ้าอย่างนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็ไม่ยากแกะงัดแงะออกมาด้านข้างเนี่ย ดึงออกมาแล้วก็ มันจะเป็นโล่งละ หลังจากนั้นเหลือตู้แอร์แล้วครับตู้แอร์อย่าลืมนะครับมีน็อตยึดอยู่นะครับฐานข้างบน เราเอาแต่ฐานข้างล่างครับฐานตู้แอร์ มีน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับด้านบนนี้เห็นไหมฮะ นี่2ตัว2ฝั่งนะฝั่งนู้นด้วย ฝั่งไอ้ฝั่งพวงมาลัยด้วย แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรง นี้นะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยที่คอนโซลมันบังอยู่เนี่ยใกล้ๆคันเกียร์เนี่ยสาเหตุที่ผมต้องดึงไอ้คอนโซลย่นมาข้างหลังเพราะว่า มันมีกิ๊บล็อกอยู่ตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่มีน็อตเป็นกิ๊บล็อกนะครับ ก็มีอยู่ข้างนี้กับข้างพวงมาลัยนะครับก็ใช้มือล้วงออกไปแล้วก็น็อตยึดอยู่ข้างบน ฐาน ฐานกล่องแอร์ฐานบนเราไม่เอาออกนะเอาแต่ฐานล่างหลังจากนั้นเราก็คลายน็อตไอ้ ตัวนี้ครับด้านข้าง2ตัวเดี๋ยวเรา หลังจากนั้นเราก็ทำการโยกนะครับส่วนฐานข้างล่างก็จะมีน็อตยึดอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นไหม เป็นตีนเนี่ย ตีนฐานแอร์เนี่ย เราก็ทำการถอดนะครับส่วนฝั่งนู้นถ้ามันเกะกะมีกล่องแอร์แล้วก็ถอดออกให้หมดครับให้ข้างล่างโล่งมากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นพอเราถอดหมดกิ๊บล็อกออกเราก็ทำการ เขย่าออกนะครับค่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดูแล้วคราวนี้ถึง ตัวสำคัญละ นี่ตัวนี้ แล้วก็จะมีสายเทอร์โบไอ เซนเซอร์ thermo นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเสียบตรงไอคอยล์เย็นอยู่อย่าลืมเอาออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหักนะครับ นี่มีปลั๊กมันอยู่ กล้องยังมองเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเสียบอยู่ตรงคอย เดี๋ยวถอดให้ดูนี่ เอ้ย นี่ตัวนี้สาย thermo เสียบวัดอุณหภูมินะครับถอดออกก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวดึงหักนะครับหักแล้วก็เดี๋ยวไปโดนคอยล์เย็นรั่วอีก ฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับฝั่งพวงมาลัยก็ตามที่ผมบอกนะครับตัวไหนหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆโยกออกมานะครับงัดออกมา ค่อยๆโยกมานะพื้นที่เห็นไหมฮะ อึ๊บ โล่งเลยครับตอนนี้ออกมาแล้ว เราจะออกมาเป็นทั้งดวงเนี่ยเรามาดูข้างนอกกันจะได้ นี่ ตอนนี้มาเห็นข้างนอกแล้วจะโล่งละ ชึบ นี่นะครับคอยล์เย็น ส่วนนี้ข้างหน้ามันนะครับข้างหน้าที่ต่อไปหน้าเครื่องครับ ตรงที่ต่อข้อวาล์วนะครับ วาล์วบล็อกนะครับ ก็ถอดข้างหน้าเสร็จแล้วก็ส่วนประกอบข้างหลังนี้ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้มีน็อตยึดอยู่กี่ตัวเหรอครับตรงนี้นะครับ เห็นไหม เราต้องก้มนะครับยึดอยู่2ตัว ฝั่งนี้นะแล้วก็ฝั่งพวงมาลัยก็จะมีอยู่2ตัวเหมือนกันเห็นไหม นี่ ตรงนี้นี่ ไอ้ส่วนข้างหลังนี่ก็จะมีเป็นกิ๊บล็อกนะครับ ส่วนข้างหลังนี่จะเป็นกิ๊บล็อกเห็นไหม ตรงที่คอนโซลเกียร์ครับที่ผมถอดคอนโซลแล้วย่นออกมาข้างหลังเพื่อจะเอามือล้วง มืองัดกิ๊บตัวนี้ออกครับถ้าใครไม่รู้เทคนิคหรืออะไรไปงัดอย่างเดียวอาจจะทำให้ตู้แอร์แตกครับ ส่วนประกอบด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ชุดไหน อย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ ชุดของมันจะเป็นอย่างนี้ ชุดของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับโบโวแอร์อยู่ข้างล่างนี่ครับโบโวแอร์ ใช่นี่ชุดนี้ โบโวแอร์อยู่ข้างล่างนี่ครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นฐานข้างบน ฐานข้างบนก็จะอยู่อย่างนี้ ฐานข้างบนจะอยู่อย่างนี้นะครับ ชึบอย่างนี้นะฐานข้างบน ใช่ฐานข้างบนอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวผมไม่ประกอบนะอย่างนี้นะฐานข้างบน ส่วนด้านข้างนี้ก็จะประกบกันอย่างนี้ครับเห็นไหม ด้านข้าง ก็จะประกบตรงตู้แอร์ฝั่งนี้ ที่มีน็อตเบอร์ 10ยึดอยู่ครับตามนี้ นี่ ด้านข้าง ก็เป็นวิธี ง่ายๆครับถ้าใครไม่เคยรื้อก็ลองรื้อดูครับ มันก็จะมีน็อตยึดของมันอยู่นะครับ หลังจากนั้นเราได้คอยล์เย็นมาเราก็จะทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขอแกะดูก่อนนะครับ นี่สภาพคอยล์เย็น เห็นไหมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความสะอาดเลย โอ้ยเละหมดเลยเห็นไหมนี่ เป็นวุ้นเลยครับ เป็นวุ้นเหมือนวุ้นมะพร้าวเลย ก็สาเหตุเราไม่เคยแกะออกมาล้างเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราล้างกันโอเคครับเป็นวิธีรื้อตู้แอร์ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับก็อาจจะซับซ้อนนิดหน่อยถ้าจะถ่ายทำตั้งแต่ตอนแรกก็น่าจะนานนะครับ ก็เรามาบอกเทคนิคว่ามันมีตัวไหนยึดมีกิ๊บล็อกตัวไหนมี ตัวไหนต้องเอาออกครับต้องไปรื้อเองดูนะครับถึงจะรู้ครับโอเคครับขอบคุณครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ